หลังจากผ่านไป สามสิบ ปี ชายคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าเขาเนี่ยติดอยู่ในโลกเสมือนจริง ที่มันเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยชนชั้นสูง และผู้คนที่นี่เนี่ยก็ห้ามทำอะไรทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับคำสั่ง ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักหนึ่งร้อยหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Thirteenth Floor กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด มันจะเปิดเรื่องขึ้นมาที่เจ้าของบริษัทคอมพิวเตอร์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์อย่างแฮนนอนฟุลเลอร์ที่เขาได้เข้าไปอยู่ในโปรแกรมจำลองที่เขาสร้างขึ้นมา และเขาเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายเพื่อมอบให้กับชายที่ชื่อว่าดักลาส โดยเขาเนี่ยก็ได้ฝากจดหมายไว้กับแอชตันพนักงานที่บาร์ของโรงแรมที่เขาคุ้นเคยดี และดักลาสเนี่ยจะมาถามหาจดหมายฉบับนี้เอง และเมื่อฝากจดหมายไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟุลเลอร์เนี่ยก็ได้ขึ้นรถกลับบ้านไป โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าแอชตันเนี่ยได้เปิดจดหมายฉบับนั้นออกอ่านอย่างเงียบๆ ส่วนตัวของเขาก็ได้ออกจากโลกเสมือนจริงในยุคอดีต ก่อนจะกลับบ้านไปเข้านอนตามปกติ แต่ทว่าในคืนนั้น เขาเนี่ยก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย จนต้องออกจากบ้านกลางดึก เพื่อจะไปนั่งหาเครื่องดื่มแรงๆดื่มที่บาร์แทน และด้วยความร้อนใจ ฟุลเลอร์เนี่ยก็ได้โทรไปฝากข้อความให้กับดักลาสว่าเขาเนี่ยได้ค้นพบเรื่องเหลือเชื่อ ที่มันเนี่ยสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ แต่จู่ๆในตอนนั้น ชายปริศนาคนหนึ่งเนี่ยก็มาเจอเขาที่บาร์เข้าพอดีทำให้เขาเนี่ยก็เลยเดินออกไปคุยกับชายคนนั้นข้างหลังร้าน แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ถูกแทงซ้ำๆหลายที โดยที่เขาเนี่ยไม่ทันตั้งตัวในความมืด จนเขาเนี่ยเสียชีวิตไป และในเวลาเดียวกันที่ทางด้านของดักลาสเขาเนี่ยก็เพิ่งได้เปิดฟังข้อความเสียง หลังจากที่เขาเนี่ยตื่นนอน โดยหนึ่งในข้อความเหล่านั้น มันเนี่ยก็เป็นข้อความเสียงให้โทรกลับ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบที่มีชื่อว่าแม็กเบน พร้อมกับที่เขาเนี่ยก็เห็นรอยเลือดบนอ่างล้างหน้า แล้วก็เสื้อเปื้อนเลือดในตะกร้า ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องสับสนมากว่ามันมาได้ยังไง โดยที่เขาเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดข้อความเสียงไปถึงข้อความของฟุลเลอร์เลย และเมื่อได้รับการติดต่อมาแบบนั้นทำให้ดักลาสเนี่ยก็เลยรีบขับรถไปที่สถานีตำรวจทันที ก่อนจะได้รับแจ้งว่าฟุลเลอร์เนี่ยเสียชีวิตแล้วทำให้เขาเนี่ยก็เลยได้เข้าไปยืนยันศพว่ามันเนี่ยคือฟุลเลอร์จริงๆ โดยฟุลเลอร์เนี่ยก็ทั้งโดนแทงไม่ยั้ง แถมกระเป๋าเงินกับบัตรเครดิตทั้งหมดของเขาเนี่ยก็ถูกเอาไปหมดด้วย ซึ่งดักลาสเนี่ยก็บอกกับแม็กเบนว่าฟุลเลอร์เนี่ยคือเจ้านายและเพื่อนรักของเขาที่เขาเนี่ยทำงานด้วยกันมากว่า หก ปีแล้ว และฟุลเลอร์เนี่ยก็มีแต่คนรักทำให้จึงยังไม่มีใครที่เขาสงสัยว่าจะเป็นฆาตกรได้เลย และจากนั้นดักลาสเนี่ยก็พาแม็กเบนไปที่อพาร์ตเมนต์ของฟุลเลอร์ ซึ่งอยู่ในตึกบริษัทของเขาเอง โดยเขาเนี่ยก็อธิบายว่าพวกเขาได้ทำงานวิจัยคอมพิวเตอร์ และฟุลเลอร์เนี่ยกำลังได้ค้นพบสิ่งที่ล้ำยุคมาก ที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถพูดถึงมันได้ และระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยคุยกันอยู่นั้น พวกเขาเนี่ยก็ได้เจอว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็คือเจน ลูกสาวของฟุลเลอร์ ที่กำลังร้องไห้อยู่ในห้องนอนของเขานั่นเอง และเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอเพิ่งคุยกับพ่อมาสองวันที่แล้ว และยังไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาเนี่ยจะตายจริงๆ และวันนี้เธอเนี่ยก็เพิ่งมาจากปารีสเพื่อมาหาพ่อ แต่กลับต้องได้รับข่าวร้ายนี้ ซึ่งดักลาสเนี่ยก็แปลกใจมาก เพราะฟุลเลอร์เนี่ยไม่เคยเล่าเลยว่าเขาเนี่ยมีลูกสาวด้วย แต่ทว่าเขาเนี่ยก็รู้สึกคุ้นหน้าเธอแปลกๆ แม้ว่าเธอเนี่ยจะยืนยันว่าเธอเนี่ยไม่เคยเจอเขามาก่อน และในขณะที่แม็กเบนเนี่ยขอคุยกับเจนตามลำพัง ทางด้านของดักลาสเขาเนี่ยก็ได้เดินไปหาวิทนีย์พนักงานอีกคนของบริษัท ซึ่งก็ได้บอกว่าช่วงที่ดักลาสไม่อยู่ ฟุลเลอร์เนี่ยเข้าไปในระบบบ่อยมาก แต่เท่าที่รู้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ซึ่งวิทนีย์เองเนี่ยก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน ว่าฟุลเลอร์เนี่ยมีลูกสาวด้วย ซึ่งหลังจากคุยกับแม็กเบนเสร็จ เจนเนี่ยก็ขึ้นแท็กซี่กลับไปโรงแรมทำให้ดักลาสเนี่ยก็เลยขับรถตามเธอออกไป ส่วนทางด้านของแม็กเบนเขาเนี่ยก็ได้ไปคุยกับวิทนีย์ต่อ ด้วยความที่อยากจับตัวคนร้ายที่ฆ่าเจ้านายของเขาให้ได้ วิทนีย์เนี่ยก็เลยยอมคุยกับสายสืบ และเขาเนี่ยก็พาแม็กเบนไปดูห้องเซิร์ฟเวอร์ ก่อนจะเล่าให้ฟังถึงหน่วยหุ่น หรือว่ามนุษย์จำลองอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำงานได้ด้วยตัวมันเอง คิดเองได้ กินได้ และมันเนี่ยก็ลอกแบบมาจากมนุษย์ และก็มีตัวต้นแบบที่ชื่อว่าลอสแองเจลิสปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งวิทนีย์เนี่ยก็แสดงให้ดูว่าเมื่อเขาเนี่ยเชื่อมต่อตัวเองเข้ากับหน่วยนั้น แม้ว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่นี่ แต่เขาเนี่ยก็สามารถไปเที่ยวเล่นอยู่ในยุค หนึ่งเก้าสามเจ็ด ได้สบายๆ ทำให้แม็กเบนเนี่ยก็เลยตั้งคำถามที่ทำให้เขาถึงกับตอบไม่ได้ ว่ามันเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่า ว่าหน่วยที่ว่านี้ มันจะเดินทางตามสายมาฆ่าฟุลเลอร์จนได้ และในเวลาเดียวกัน อีกที่ทางด้านหนึ่งที่ทางฝั่งของดักลาสเขาเนี่ยก็ได้ตามมาเจอเจนที่โรงแรม ก่อนจะถามเธอว่าพอจะเล่าให้เขาฟังได้ไหม ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน เธอเนี่ยได้คุยอะไรกับพ่อของเธอบ้าง ทำให้เธอเนี่ยก็เลยบอกว่า พักหลังๆเนี่ยพ่อดูเครียดมาก แล้วก็ขอให้เธอบินมาเพื่อช่วยเรื่องกิจการ ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่แปลกใจที่พ่อเนี่ยจะไม่ได้บอกดักลาสเรื่องนี้ เพราะขนาดเรื่องเธอ พ่อเนี่ยยังไม่เคยบอกเขาเลยด้วยซ้ำ ก่อนที่เธอเนี่ยจะขอตัวขึ้นห้องพักไปก่อน แต่แท้จริงแล้ว เจนเนี่ยต้องการฮุบบริษัทของพ่อ ซึ่งตอนนี้ในพินัยกรรมของฟุลเลอร์เนี่ยก็ไม่มีชื่อของเธออยู่เลยด้วยซ้ำ และในขณะนั้นเอง อีกที่ทางด้านแม็กเบนเองเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจที่ฟุลเลอร์เนี่ยแก้พินัยกรรมเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนเขาถูกฆ่าตาย และพินัยกรรมเนี่ยก็ให้ประโยชน์แก่พนักงานของบริษัทด้วย และจากคำของรปภ ฟุลเลอร์เนี่ยก็ออกจากที่ทำงานตอนสี่ทุ่มครึ่ง ซึ่งเครื่องของดักลาสเนี่ยก็ลงได้สามสิบนาทีแล้ว และผลชันสูตรเนี่ยก็ระบุว่าเขาตายตอนประมาณเที่ยงคืน หมายความว่าดักลาสเนี่ยก็มีเวลามากพอหลังจากลงเครื่องเพื่อที่จะมาพบเขา แต่ทว่าดักลาสเนี่ยก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้มา แต่เขาเนี่ยตรงกลับไปที่บ้านเลยต่างหาก แถมยังมีประวัติโทรไปที่บ้านของดักลาสตอนห้าทุ่มด้วย ทำให้แม็กเบนเนี่ยก็เลยต้องสงสัยดักลาสเอาไว้ก่อน ก่อนจะขอให้เขาเนี่ยไม่ออกนอกเมืองสักสองสามวัน และพอได้รู้แบบนี้แล้ว ดักลาสเนี่ยก็ไปเปิดข้อความเสียงย้อนหลังฟังอีกรอบ จนเขาเนี่ยเจอข้อความของฟุลเลอร์ตอนห้าทุ่มในที่สุด และในข้อความเนี่ยก็บอกเอาไว้ด้วยว่าเผื่อว่าเขาเป็นอะไรไป เขาได้ฝากข้อความอีกอันไว้ในคอมของดักลาสแล้ว แต่ทว่ายังไม่ทันที่ฟุลเลอร์จะได้บอกว่าเขาเนี่ยฝากไว้ที่ใคร จู่ๆเนี่ยก็มีเสียงของฟุลเลอร์พูดขึ้นมาว่า แกหาฉันเจอได้ยังไง ก่อนที่ข้อความเนี่ยจะตัดจบไป และเมื่อได้รู้แบบนั้นแล้ว ดักลาสเนี่ยก็เลยรีบเข้าออฟฟิศไป เพื่อที่เขาเนี่ยจะไปเข้าไฟล์ของฟุลเลอร์ โดยมีวิทนี่เนี่ยช่วยเข้ารหัสให้ และในนั้นเนี่ยก็มีรายชื่อหน่วยที่ฟุลเลอร์คบหาอยู่ด้วย ซึ่งดักลาสเนี่ยก็ต้องการให้วิทนี่ช่วยให้เขาไปเข้าหน่วยพวกนั้น แม้ว่ามันเนี่ยจะเสี่ยงมาก แต่วิทนี่เนี่ยก็ต้องยอมช่วย เมื่อรู้ว่าตำรวจเนี่ยสงสัยว่าดักลาสฆ่าฟุลเลอร์ และแม้แต่ตัวดักลาสเองเนี่ยก็ต้องการรู้ความจริง เพราะทุกอย่างเนี่ยมันชี้มาที่เขาหมดเลย และหลังจากนั้น ดักลาสเนี่ยก็ได้เชื่อมต่อตัวเองเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ โดยให้วิทนี่เนี่ยตั้งเวลาเขาไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที และดักลาสเนี่ยก็เข้าสู่โปรแกรมจำลองเสมือนจริง ในนามของจอห์นเฟอร์กูสัน และทันทีที่สติสัมปชัญญะของเขาถูกถ่ายโอนไป เขาเนี่ยก็ไปโผล่เป็นพนักงานธนาคารในยุคก่อนอย่างไม่ทันได้เตรียมตัว แต่เขาเนี่ยก็ได้ตั้งสติและรีบไปยังที่อยู่ที่ฟุลเลอร์อยู่ และที่นี่ฟุลเลอร์เนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านหนังสือเล็กๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าฟุลเลอร์ในโลกเสมือนจริงนี้จำดักลาสไม่ได้ และก็ไม่รู้จักเขาเลยแม้แต่น้อย ทำให้ต่อจากนั้น ดักลาสเนี่ยก็ไปตามหาหญิงสาวที่ชื่อว่าบิดเจตมานิลาต่อ และพอรู้ว่าเขาได้ชื่อเธอมาจากฟุลเลอร์ เธอเนี่ยก็บอกให้เขาไปคุยกับแอสตันที่บาร์ดู แต่ทว่าแอสตันเนี่ยก็บอกว่าฟุลเลอร์ไม่ได้ฝากอะไรไว้ให้เขาเลย ซึ่งทันใดนั้นเอง ดักลาสเนี่ยก็ต้องรีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน เพราะเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกเวียนหัวแปลกๆ และเขาเนี่ยก็ต้องกลับมาหาวิทนี่ก่อนกำหนดสองชั่วโมง พออยู่ๆตัวเชื่อมของเขากับการถ่ายโอนความจำเนี่ยก็หยุดทำงานขึ้นมา แต่เขาเนี่ยก็สามารถเล่าให้วิทนี่ฟังได้ ว่าหน่วยในโปรแกรมจำลองเนี่ยเหมือนจริง และมันเนี่ยก็เหมือนพวกเขามากๆ แม้ว่าจะยังไม่ได้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุลเลอร์กลับมาเลย โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้น ทอมโจน เจ้าของบาร์ที่ฟุลเลอร์ไปคืนที่เขาตาย ก็ได้แวะมาหาดักลาสก่อนจะพยายามขู่เอาเงิน โดยบอกว่าเขาได้เป็นคนฆ่าฟุลเลอร์ในคืนนั้น ทำให้ทั้งสองเนี่ยก็เลยเกิดการชกต่อยกัน จนทอมเนี่ยสู้ดักลาสไม่ได้ เขาเนี่ยก็เลยหนีไปก่อน ส่วนทางด้านของดักลาสเขาเนี่ยก็เริ่มสับสนกับความรุนแรงที่ตัวเองมี จึงได้ติดต่อไปขอเจอเจน ก่อนที่เขาเนี่ยจะเล่าว่าดูเหมือนฟุลเลอร์เนี่ยจะพยายามติดต่อหาเขาในคืนที่ฟุลเลอร์ตาย และเขาเนี่ยก็ยังรู้ด้วยว่ามีคนตามล่าตัวเองอยู่ แต่ทว่าดักลาสเนี่ยก็กลับจำอะไรไม่ได้เลย ทำให้เจนเนี่ยก็เลยปลอบใจเขาทำให้เขาเนี่ยก็เริ่มมีใจให้เธอขึ้นมา แต่ทว่าหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่วัน ดักลาสเนี่ยก็ได้ถูกแม็กเบนบุกมาจับถึงบ้าน พอทอมเนี่ยไปแจ้งว่าเห็นเขาออกมาจากบาร์กับฟูลเลอร์ในคืนนั้น แต่ทอมเนี่ยกลับถูกฆ่าตายไปแล้ว ทำให้ตอนนี้ดักลาสเนี่ยก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลย แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ถูกฝากขังเพียงแค่ครู่เดียว เขาเนี่ยก็ถูกปล่อยตัวออกมา พอเจนเนี่ยไปประกันตัวให้เขาออกไป แต่ถึงอย่างนั้นเขาเองเนี่ยก็ไม่ปักใจเชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำจริงๆ แม้ว่าเขาเนี่ยจะจำอะไรไม่ได้เลยก็ตาม ทำให้เขาเนี่ยก็เลยตั้งใจจะกลับเข้าไปในระบบอีกครั้ง เพื่อที่เขาจะหาคำตอบให้ได้ และพอคิดได้แบบนั้นแล้ว ดักลาสเนี่ยก็ได้กลับเข้าไปในโลกเสมือน ก่อนจะกลับไปขอคุยกับฟูลเลอร์เจ้าของร้านหนังสืออีกครั้ง โดยเขาเนี่ยก็เอาเรื่องที่เขามักหมดสติอยู่บ่อยๆ หรือมักมีความทรงจำแปลกๆแวบเข้ามาในหัวขึ้นมาพูด ทำให้ฟูลเลอร์ที่เป็นอย่างนั้นจริงๆ จึงได้ยอมคุยกับเขาด้วย ก่อนจะบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยคิดว่าเขามีผู้หญิงคนอื่น ทั้งๆที่เขาเนี่ยไม่เคยนอกใจภรรยาเลย ก่อนที่เขาเนี่ยจะเอาชุดสูทสมัยใหม่ที่โผล่มาอยู่ในร้านของเขาให้ดักลาสดู ทำให้ดักลาสเนี่ยก็เลยพาเขาไปที่โรงแรม ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่เคยไปมาก่อน แต่ฟูลเลอร์ตัวจริงนั้นชอบเอาร่างของเขาเนี่ยไปนอนกับสาวๆบ่อยมาก ทำให้ดักลาสเนี่ยก็เริ่มให้เขาลองนึกดูดีๆ จนเขาเนี่ยจำได้ว่าเขาเนี่ยเขียนจดหมายและฝากไว้ที่แอตตัน แต่ทว่าทางด้านของแอตตันเนี่ยก็ไหวตัวทัน เขาเนี่ยก็เลยหนีออกจากบ้านไปเสียก่อน ทำให้ทางด้านของดักลาสเขาเนี่ยก็ตามแอตตันไปจนเจอ ทำให้หนุ่มที่บาร์เนี่ยก็เลยสารภาพว่าเขาเนี่ยอ่านจดหมายฉบับนั้น แล้วก็ทำตามที่ในจดหมายบอกหมดแล้ว โดยเขาเนี่ยก็ได้ขับรถออกนอกเมือง ก่อนจะชนที่กั้นอย่างไม่สนใจใยดี และเขาเนี่ยก็ได้พบว่ายิ่งห่างไกลออกไปมันเนี่ยยิ่งไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีชีวิต ทุกอย่างเนี่ยหยุดนิ่งและเงียบสงัด และเขาเนี่ยก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้เขากลัวสุดหัวใจ ก่อนที่เขาเนี่ยจะได้รู้ว่าโลกนี้เนี่ยมันหลอกลวง ซึ่งดักลาเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเขียนเรื่องเขตแดนโลกจำลองในจดหมาย ทั้งๆที่ตัวเขาเองเนี่ยก็รู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว และด้วยความโมโหที่ถูกเล่นกับความคิด และไม่รู้แล้วว่าสิ่งไหนจริงบ้างไม่จริงบ้าง แอตตันเนี่ยก็เลยยิงดักลาสก่อนจะพยายามฆ่าเขา แต่ทว่าดักลาสเนี่ยก็หนีเอาตัวรอดออกมาจากโลกจำลองได้อย่างหวุดหวิด และสิ่งที่ดักลาสได้เจอ ก็ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจปิดโปรแกรมการทดลองโลกเสมือนจริงนี้ลงไป โดยที่วิทนี่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขาเนี่ยตั้งใจและเสียเวลาสร้างมันมามากกว่า หก ปี แต่ดักลาสเนี่ยก็ไม่สนใจ เขาเนี่ยรีบไปหาเจนที่โรงแรมที่เธอพักอยู่ ก่อนจะได้เจอกับแม็กเบนที่บอกเขาว่าเธอเนี่ยหายตัวไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น จากการตรวจสอบเนี่ยก็ยังพบว่าเธอเนี่ยไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นใครกันแน่อีกด้วย และพอได้รู้แบบนั้น ดักลาสเนี่ยก็เลยแกะรอยเจน ก่อนจะได้เจอว่ามีหญิงสาวชื่อนาตาชา ผู้มีหน้าตาเหมือนเจนอย่างกับแกะ แต่ทว่าเธอเนี่ยก็เป็นพนักงานเก็บเงินอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย และมันเนี่ยก็เช่นเดียวกันกับแม็กเบน เขานี่ก็ตามมาเห็นนาตาชาด้วยตาของตัวเอง ก่อนจะตรวจสอบพบว่าเธอเนี่ยมีตัวตนจริง ก็ทำให้เขาเนี่ยได้แต่อึ้งไป และในเวลาเดียวกันนั้น ที่ทางด้านของดักลาส เขาเนี่ยก็ได้ขับรถออกไป จนได้เจอว่าโลกที่เขาอยู่เนี่ยก็มีขอบเขตแดนแบบโลกจำลองด้วยเหมือนกัน ซึ่งนั่นเนี่ยก็แปลว่าโลกนี้เนี่ยก็เป็นโลกจำลองด้วยเหมือนกัน และพอรู้แบบนั้น มันเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกพิศวง และก็กลัวในเวลาเดียวกัน ซึ่งตอนนั้นเอง เจนเนี่ยก็ได้เข้ามาใช้ร่างของนาตาชา ซึ่งเธอเนี่ยก็โทรหาดักลาสเพื่อขออธิบายอะไรบางอย่างกับเขา โดยเธอเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่ามันเนี่ยมีโลกจำลองอยู่เป็นพันๆแห่ง แต่มีเพียงโลกของดักลาสแห่งเดียว ที่เป็นโลกจำลองที่สร้างโลกจำลองขึ้นมาอีกที ซึ่งคนที่ฆ่าฟูลเลอร์เนี่ยก็คือเดวิดสามีของเธอนั่นเอง และพวกเธอเนี่ยก็อาศัยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งสามีของเธอเนี่ยก็ได้เข้าไปในโลกจำลองอยู่บ่อยๆ จนเขาเนี่ยเริ่มติดนิสัยชอบฆ่าคน และเขาเนี่ยก็คิดจะฆ่าเธอด้วย และการที่ฟูลเลอร์เนี่ยไปค้นพบความลับว่าเขาเนี่ยอยู่ในโลกจำลองนั้นมันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ทำให้เขาเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องถูกฆ่าปิดปากไป และเธอเนี่ยก็สารภาพรักกับดักลาสโดยบอกว่าเธอเนี่ยได้ติดตามเฝ้าดูเขาตั้งแต่มีโลกจำลองขึ้นมาแล้วและก็หลงรักในความเป็นคนดีของเขามาตลอดทำให้ในคืนนั้นทั้งสองเนี่ยก็เลยจบลงด้วยการจูบและก็มีอะไรกันด้วยความรู้สึกอันท่วมท้นที่ตรงกัน ส่วนอีกที่ทางด้านวิทนี่เนี่ยก็ได้เอาตัวเองเข้าสู่ระบบด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าโลกจำลองที่เขาพากเพียรช่วยสร้างมานั้นความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเข้าไปอยู่ในร่างของแอสตันซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังขับรถที่มีจอห์นเฟอร์กูสันถูกจับมัดและลักพาตัวมาอยู่ใต้ฝากระโปรงท้ายรถ และด้วยความไม่ทันตั้งตัวเขาเนี่ยจึงขับรถเข้าไปชนกับข้างทางทำให้ตำรวจเนี่ยต้องมาตรวจสอบเขาจนเจอว่ามีคนถูกจับมัดและถูกทำร้ายอยู่ที่ท้ายรถ และในขณะที่เขาเนี่ยกำลังพยายามปฏิเสธกับตำรวจอยู่ข้างถนนนั้นจู่ๆเขาเนี่ยก็ถูกรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนจนเขาเนี่ยเสียชีวิตไป และจากการตายของวิทนีย์ก็ทำให้จิตวิญญาณของแอตตันได้มาใช้ร่างของเขาในโลกยุคที่ทันสมัยกว่า ซึ่งแอตตันเนี่ยก็ตื่นเต้นกับทุกอย่างที่ได้เห็นทำให้รอปอภอที่เห็นเขามีท่าทางแปลกๆจึงได้โทรแจ้งกับดักลาสว่าให้มาดู ซึ่งเมื่อดักลาสมาถึงก็รู้ในทันทีว่านี่เนี่ยไม่ใช่วิทนีย์แต่มันเนี่ยเป็นแอตตัน ทำให้เขาเนี่ยก็เลยบอกความจริงกับแอตตันไปว่าโลกนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ของจริงเหมือนกันมันเนี่ยเป็นเพียงโลกจำลอง และพวกเขาเนี่ยก็ต่างเป็นแค่เครื่องจักรและวงจรไฟฟ้าเท่านั้น และเมื่อได้ยินแบบนั้นแม้ว่าจะผิดหวังมากแต่แอตตันเนี่ยก็ยังอยากเห็นห้องเล่นเกมที่ดักลาสพูดถึงอยู่ดี ทำให้ดักลาสเนี่ยก็เลยพาเขาไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง และมันเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ทำให้แอตตันถือกำเนิดขึ้นมา แต่ทว่าจู่ๆในตอนนั้นเดวิดเนี่ยก็ได้ดาวน์โหลดเข้ามาในร่างของดักลาสแบบกระทันหันก่อนที่เขาเนี่ยจะฆ่าแอตตันอย่างไร้ความปราณีอีกทั้งพยายามจะข่มขืนและฆ่าเจนอีกด้วย แต่ตอนนั้นเองแม็กเบนเนี่ยก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ก่อนจะยิงเดวิดตายไป ซึ่งตัวของแม็กเบนเองเขาเนี่ยก็รู้ความจริงแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ใช่มนุษย์จริงๆและโลกที่เขาอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ของจริงด้วย จนเขาเนี่ยตั้งคำถามกับเจนไปว่ามันจะมีคนถอดปลั๊กเขาด้วยหรือไม่ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยตอบเขาไปว่าไม่มีเขาเนี่ยก็เลยขอให้เธอช่วยกลับไปยังโลกของเธอสักทีแล้วก็ขอให้ทางนั้นเนี่ยไม่มายุ่งกับโลกของเขาอีกก่อนจะขอให้พวกเขาได้อยู่กันเองตามลำพังต่อไปอย่างสงบสุขด้วย และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นั้นอีกที่ทางด้านดักลาสเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในร่างของเดวิดที่ตายไปแล้วและเขาเนี่ยก็ตื่นมาอยู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะได้พบกับเจนอีกครั้งในบ้านริมทะเลของพวกเขาและก็ยังได้พบกับพ่อของเธอผู้เป็นต้นแบบของฟูลเลอร์ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับฟูลเลอร์ไม่มีผิดเพี้ยน ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เห็นโลกแห่งความจริงก่อนจะได้อยู่ที่นี่แล้ว ซึ่งเจนเนี่ยก็บอกว่ามีเรื่องอยากจะเล่าให้เขาฟังอีกมากมายและหนังเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นภาพที่ดักลาสกับเจนเนี่ยยืนมองทะเลด้วยกันอยู่ตรงหน้าและภาพเนี่ยก็ได้ดับลงไปเหมือนกับภาพในทีวีที่ถูกกดปิดลงไปเลย ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Thirteenth Floor โดยหลังจากที่ได้ดู ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าหนังเนี่ยเปิดเรื่องมาแบบลึกลับและชวนสงสัยมาก ยิ่งดูเนี่ยก็ยิ่งน่าติดตาม เพราะมันเนี่ยผสมทั้งการสืบสวนฆาตกรรมและแนวไซไฟโลกเสมือนได้อย่างลงตัว และพอถึงตอนเฉลยความจริง มันเนี่ยก็คือหักมุมจนช็อก และมันเนี่ยก็ทำให้ผมตั้งคำถามทันที ว่าจริง ๆ แล้วโลกที่เราอยู่ มันเนี่ยเป็นของจริงหรือแค่การจำลอง ถึงแม้ว่าบางช่วงของหนังนั้นจะเดินเรื่องค่อนข้างช้า แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังที่ลึกลับชวนคิด และคุ้มค่ามากสำหรับคนที่ชอบหนังแนวไซไฟล้ำๆแบบ The Matrix หรือว่าเรื่อง Inception เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆเลยครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนใน iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ แปด เต็ม สิบ เลยละกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป พวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ติดตามกัน ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเราสำหรับวันนี้ พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ